สวัสดีครับ ผมนายปริเทพนะครับ กลุ่มเราชื่อกลุ่มศิลนำกำไรตามครับ วันนี้จะมาอ่านงานส่งคลิปให้กับวิชาจริยธรรมครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงโปรเจกต์เราที่ทำอยู่ครับ คือธุรกิจขนส่ง บริษัทนี้มีชื่อว่าธงชัยโอเวอร์ซีโลจิสติกครับ ซึ่งเป็นธุรกิจเกี่ยวกับขนส่งสินค้าโรงงาน โดยใช้รถสิบล้อเป็นคนตัวขนส่งครับ ลักษณะของธุรกิจนี้นะครับ จะเป็นธุรกิจบริการโลจิสติกส์เฉพาะทางมุ่งเน้นความปลอดภัยสูง ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย พนักงานขับรถต้องมีใบอนุญาตเฉพาะได้ผ่านการอบรมความปลอดภัย ให้บริการตรงเวลาเชื่อถือได้ ต่อมารูปแบบธุรกิจครับ รถทุกคันติดตั้งระบบ จี พี เอส ติดตามแบบเรียลไทม์มีอุปกรณ์ป้องกันการรั่วไหล มีบริการทั้งรายเที่ยวและสัญญารายปี มีประกันภัยและแผนรับมือเหตุฉุกเฉินครับ ต่อมาคือความให้สำคัญกับ ซี เอช อาร์ และ ซี เอช วี ได้อย่างไร ที่สิ่งที่สำคัญในการที่เราต้องให้บริษัทขนส่งเราเป็นองค์กรที่ทั้งคนในบริษัทเองและลูกค้าเองไว้วางใจที่สุด สิ่งที่สำคัญคือการดูแลคนของเรา เรื่องความปลอดภัยซื่อสัตย์ไม่ถูกกดดันให้ทำผิด เช่นบรรทุกเกินหรือรับของของผิดกฎหมาย พร้อมกับสร้างระบบขนส่งโปร่งใสตรวจสอบได้ และช่วยลดผลกระทบต่อถนนชุมชนและลูกค้า การยกระดับทั้งหมดนี้ทำให้พนักงานทำงานด้วยใจ และลูกค้าเชื่อมั่นมากขึ้น และบริษัทสามารถเติบโตได้อย่างมั่นคงขึ้น ดังนั้นแล้วเรามาเชื่อมโยงเกี่ยวกับ ซี เอช อาร์ ซี เอช อาร์ หนึ่งของเราเป็น Zero Overload Policies คือปัญหาใหญ่ของบริษัท ที่ให้รับน้ำหนักเกิน เสี่ยงอุบัติเหตุ ลูกค้าเสียความน่าเชื่อใจ มาตรฐาน ซี เอช อาร์ มีดังนี้ ชั่งน้ำหนักเที่ยวทุกครั้ง ห้ามกดดันคนขับให้ทำรอบเกินกำลัง ติดตามด้วย จี พี เอส บวกกับการแจ้งเตือนเส้นทางเสี่ยง และมาตรการลงโทษทั้งต้นทางคนขับหากฝ่าฝืน ส่วนมาเป็น ซี เอช อาร์ สอง Manual Handling Safety คือรถยกของหนักเกินกำลัง หนึ่ง กำหนดน้ำหนักให้ยกได้ไม่เกิน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัม มี Hand Lift Forklift รถลาก อบรมยกของถูกวิธี ลดการปวดหลังกล้ามเนื้ออักเสบ ลดเวลางานล่าช้าเพราะอาการบาดเจ็บ ต่อมาในส่วนที่ สาม ครับ เรื่องความโปร่งใสและความซื่อสัตย์ของคนขับ หนึ่ง ห้ามลักของฝากของนอกเอกสาร ซีลตู้สินค้าถ่ายรูปเก็บไว้ทุกครั้ง กล้องติดรถหน้าท้ายในห้องโดยสาร ช่องทางร้องเรียนไม่เปิดเผยตัว ปกป้องคนแจ้งเบาะแส ซี เอช อาร์ สี่ ดูแลชีวิตและอาชีพของคนขับ หนึ่ง ประกันอุบัติเหตุและประกันชีวิต สอง โปรแกรมสุขภาพตรวจตา ง่วง และสารเสพติด สาม ระบบคะแนนความปลอดภัย เท่ากับโบนัส Career Path คนขับ หัวหน้าทีมขนส่ง ต่อมาเขต Shared Value ที่จะสร้างนะครับ หนึ่ง คือการร่วมมือกับโรงงานและท่าเรือ ส่งข้อมูล อี ที เอ เส้นทางน้ำหนัก ซีลแบบ Real Time เช็คสถานะสินค้าออนไลน์ ลูกค้าโปร่งใส ลดข้อร้องเรียน โรงงานวางแผนโหลดสินค้าได้ดีขึ้น ลดเวลาและต้นทุนรวมกัน ซี เอช วี สอง Zero Overload for Thailand เพื่อสังคมถนนปลอดภัยขึ้น ลดน้ำหนักเกิน ลดการเสียหายของถนนและอุบัติเหตุ สอง สร้างภาพลักษณ์ว่าบริษัทเราไม่บรรทุกเกินอย่างเป็นระบบ ทำให้ลูกค้าปลอดภัยในการใช้งานระยะยาว ซี เอช วี สาม Safe Cargo Transparency โปร่งใสป้องกันของผิดกฎหมาย รายงานซีลและภาพโหลดสินค้า ส่งถึงมือลูกค้าโดยตรง ลดความเสี่ยงผิดกฎหมายที่อาจจะเกิดขึ้นต่อตู้สินค้า ลูกค้าเชื่อใจพร้อมขายสัญญาขนส่งระยะยาว ต่อมาก็เป็น ซี เอช วี อันสุดท้ายแล้วครับ ที่เราสร้างคือ ซี เอช วี สี่ พัฒนาคนขับให้เป็นแรงงานคุณภาพ ร่วมกับอาชีวะและชุมชน โครงการที่เราสร้างคือคนขับมืออาชีพธงชัย ช่วยการพัฒนาทักษะแรงงานชุมชนให้มืออาชีพ บริษัทได้คนเก่ง และสร้างภาพลักษณ์ให้กับผู้นำอุตสาหกรรมขนส่งที่รับผิดชอบต่อสังคม และตอนนี้ก็จบไปแล้วครับเอ่อขอบคุณที่รับฟังด้วยนะครับ